เจี๊ยบกาญจนากระเช้าสีดาค่ะ เจี๊ยบกาญจนาหรือว่าคุณนุ่มในละครกระเช้าสีดา ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครค่ะ ทางด้านของคุณเจี๊ยบกาญจนาพรในเรื่องของกระเช้าสีดา ละครกระเช้าสีดานอกจากจะบทบาทประรำนำที่รับบทโดยนักแสดงสาวอย่างสาวกรีนเอง ที่ตีบทเมียน้อยกับการสวมบทบาทได้อย่างดีเลย อีกหนึ่งตัวละครที่ถือได้ว่ารับบทหนักไม่แพ้กันก็คือแม่นุ่มค่ะ หรือว่าแม่ของรับนำที่รับบทโดยเจี๊ยบกาญจนาพรก็ออกมาเผยถึงความยากในครั้งนี้ว่าเจ้าตัวมีความทุกข์ใจแสนสาหัสว่าหลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าบทนี้ง่ายสำหรับกาญจนาพรนะตอนแรกก็งงๆเหมือนกับว่าตัวละครนี้เนี่ยไม่ได้ไปไหนค่ะ จะพูดซ้ำไปซ้ำมาแต่ว่าพัฒนาการการทำบาปของลูกคือรำนำมันยิ่งมากขึ้นทำให้แม่ต้องมีความรู้สึกที่มากขึ้นมากกว่าคำพูด และเมื่อต้องเปล่งคำพูดออกมายิ่งได้จะต้องอะไรมากกว่านั้น ซึ่งเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากเจ้าตัวก็ยอมรับว่าผ่านมรสุมชีวิตมาอย่างมากมาย ทั้งการหย่ากับอดีตสามี ตอนนี้คณะของคุณเจี๊ยบก็อายุ สามสิบ ลูกสามคน เรื่องมันผ่านมาแล้วเป็นความไม่ลงตัวกัน ไม่ใช่ความรักมันเกิดจากการที่เราเคารพ เพราะฉะนั้นเหมือนเรายังไม่ได้รู้จักความรักเลย มันเป็นรักที่เคารพอยู่ได้ด้วยความรักแบบเคารพ พอเรามาวันหนึ่งแล้ว เราก็เกิดเบื่อที่จะแบมือขอต่างๆด้วยความเคารพ จะทำไงดี แน่นอนว่าคนที่อายุสูงวัยกว่าเขาก็ย่อมไม่มีวันที่จะยอมทำอะไรง่ายๆ จะถูกกำหนดกฎเกณฑ์เยอะไป เราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตมนุษย์มันจะต้องมีสิทธิและเสรีภาพ ในเมื่ออีกฝ่ายมีสิทธิและเสรีภาพ แล้วเราล่ะ ทำไมถึงถูกให้อยู่อย่างนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ